ค้นพบใหม่นะครับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท เป็นแบบไหนเดี๋ยวผมมีตัวอย่างเหรียญมาให้ดูนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะ เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับ เป็นอีกระดับหนึ่งสำหรับมือใหม่ ถ้าเกิดว่าตามไม่ทันก็ค่อยๆศึกษาไปก่อนก็ได้นะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมือเก๋าๆหน่อยก็คือจะเข้าใจในตัวคลิปได้ไม่ยากนะครับ เหรียญห้าบาทที่ผมจะมาประกาศรับซื้อ ในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ มีความพิเศษ นะครับ หายากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปแบบในมือผมเนี่ย คงไม่ คงไม่มีใครมารับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญนี้เป็นตัวอย่างเหรียญนะครับ ที่ พบเจอกันบ่อยๆ ก็คือเหรียญห้าบาทปีหกหนึ่งแบบนี้นะครับ เหรียญห้าบาทปีหกหนึ่งปกตินะครับ ก็คือด้านหน้าจะเป็น ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นี้นะครับ น้ำหนักของเหรียญห้าบาท นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญจริงกันเลยนะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมแล้วก็ผมมาประกาศรับซื้อนะครับ คือเหรียญเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูสีนะครับ สีเหมือนกับเหรียญสองบาท สีทองเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ดูเลยนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ผม ผมไม่มีเหรียญจริงนะครับ ผมอขออนุญาตเจ้าของเหรียญนะครับ เอารูปเหรียญมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปรับซื้อนะครับ อันนี้ก็คือขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอยืมรูป ไปทำคลิปรับซื้อนะครับ เจ้าของเหรียญก็อนุญาตนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่เหรียญห้าบาท สีเหมือนเหรียญเหรียญสองบาทนะครับ แล้ว หลายท่านสงสัยนะครับว่าเอ้ยไปชุบมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญเหรียญนี้นะครับ เหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สีทอง สีเหมือนเหรียญสองบาทเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปชุบมานะครับ น้ำหนักของเหรียญ จะต้องอยู่ที่ประมาณหกกรัมนะครับ แต่ว่า อลองดูเหรียญนี้นะครับ น้ำหนักที่มีการชั่งนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ ก็คือน้ำหนักเท่ากับเหรียญสองบาทรุ่นใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อมูลที่ อีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่งนะครับ มือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านได้ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ จะรู้ว่าเหรียญแบบเนี้ย มีจริงนะครับ ผมเคยซื้อได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสองบาท เอ้ย ขออภัยครับ เป็นเหรียญห้าบาท ปีพศสองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบแปด นะครับเป็น เนื้อโลหะของเหรียญสองบาทเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมได้ขายไปแล้วนะครับแล้วก็มาคลิปนี้นะครับมีการพบเจออีกนะครับพบเจอเหรียญห้าบาท ที่ มีลักษณะ เหมือนเหรียญสองบาทนะครับแล้วก็น้ำหนัก ก็เท่ากับเหรียญสองบาทด้วยนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่มีการนำเหรียญเหรียญนี้มาให้ได้รับชมกันในกลุ่มนะครับไม่ใช่ไม่ใช่รับชมในกลุ่มนะครับใน Facebook ส่วนตัวนะครับของเจ้าของเหรียญที่ได้มานะครับผมก็ขออนุญาตเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ขอยืมรูปเหรียญมาทำคลิปรับซื้อนะครับเจ้าของเหรียญก็โอเคนะครับนี่นะครับตามรูปเลยนะครับก็ลองลองสังเกตดูนะครับ การสังเกตนะครับก็คือเราต้องสังเกตเหรียญสองบาทนะครับถ้าเกิดว่าเหรียญสองบาทมีพิมพ์ที่ผิดพลาดนะครับพิมพ์เหมือนเหรียญห้าบาทนะครับก็คือเก็บไว้อย่าเอาไปใช้ส่งรูปมาให้ผมตรวจสอบก็ได้นะครับก็คือ เหรียญเนี่ย เนื้อโลหะเป็นเหรียญสองบาทนะครับเราต้องสังเกตจากเหรียญสองบาทสีทองนะครับอันนี้คือข้อมูลจริงเลยนะครับก็คือแนวทางที่ผมมาแนะนำให้ไปค้นหาได้เลยนะครับเหรียญสองบาทสีทองลองพลิกดูสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นบล็อกเป็นพิมพ์ของเหรียญห้าบาทนะครับรับซื้อนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทซื้อจริงนะครับเหรียญในกลุ่มนี้ใครมีลองส่งรูปมาดูนะครับผมสู้ราคาแน่นอนนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ